เช้าที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะเพราะว่ามีฝนโปรยปลายมาหลายพื้นที่แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าอีกหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนเหมือนกันทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณโดยรอบนะคะอย่างเช่นปริมณฑลทำให้ล่าสุดน้ำท่วมขังถนนหลายเส้นทางค่ะ เริ่มที่จังหวัดชลบุรีก่อนค่ะพายุฝนพัดถล่มหลายอำเภอค่ะทั้งอำเภอเมืองชลบุรีอำเภอพนัสนิคมอำเภอบ้านบึงและอำเภอพานทองนานกว่า 3 ชั่วโมงที่ฝนตกนะคะทำให้น้ำเนี่ยระบายไม่ทันถนนเส้นหลักอย่างเส้นสุขุมวิทถนนสุขประยูรก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายเส้นทางใครที่ใช้รถเล็กนี่สัญจรลำบากมากผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจค่ะเส้นทางบนถนนสุขุมวิททั้งเส้นเลยก็พบว่าน้ำเนี่ยท่วมขังสูงกว่า 30 เซนติเมตรนะคะและถนนเส้นสุขประยูรทั้งขาเข้าและขาออกน้ำท่วมเหมือนกันค่ะสูงประมาณ 30-40 เซนติเมตรทำให้รถจักรยานยนต์และรถเก๋งไม่สามารถสัญจรได้ต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้โดยเฉพาะเส้นบายพาสก็มีน้ำท่วมขังกว่า 40 เซนติเมตรทุกที่นะคะน้ำท่วมขังสูงมากเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งช่วยเหลือใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงกว่าการจราจรทุกเส้นจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ส่วนอีกที่จังหวัดหนึ่งนะคะเดือดร้อนไม่แพ้กันเลยคือที่สระแก้วค่ะได้เกิดฝนตกหนักเกือบทุกพื้นที่ของจังหวัดจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนทำให้เกิดน้ำขังบริเวณถนนหลายสายอย่างเช่นถนนสุวรรณสอน33และถนนสายแยกโรงเลื่อยอำเภอเมืองสระแก้วรวมทั้งถนนในเขตตัวเมืองหลายจุดทำให้การจราจรบนถนนสายต่างๆเป็นไปด้วยความยากลำบากในการสัญจรเนื่องจากในบางจุดมีน้ำท่วมผิวการจราจรสูงถึงฟุตบาท ล่าสุดนายปริญญาโพสัตนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังฝนตกหนักจากพายุโซนร้อนตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมนี้ที่อาจจะทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันรวมทั้งน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ช่วงนี้ยังคงต้องติดตามเรื่องของการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วค่ะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายพื้นที่ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางแห่งด้วยนะคะรวมไปถึงบางพื้นที่อาจเกิดฟ้าผ่าได้และก็จะมีผลกระทบในทั้งหมด 46 จังหวัดภาคเหนือ 15 จังหวัดตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดภาคตะวันออก 8 จังหวัดและภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอีก 16 จังหวัดนะคะขณะที่สภาพอากาศทั่วไปอุณหภูมิสูงสุด 35-42 องศาเซลเซียสมีฝนตกเฉลี่ย 30% ถึง 60% ของพื้นที่ค่ะ
หลายคนบอกว่าฝนตกแบบนี้ PM 2.5 น่าจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าที่สำคัญก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ